الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اللهم فصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصائمين والصائمات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ليس في الصوم رياء. صدق الله العظيم ورسوله الكريم. الحمد لله ขอชุกรขอขอบคุณต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala ที่พระองค์ทรงเตาฟีกฮิดายะห์ นำพาเรามาสู่ภารกิจอันสำคัญยิ่ง ในรอบสัปดาห์ ก็คือการ มารวมตัวกันละหมาดวันศุกร์ในวันนี้ ซึ่งมีภารกิจที่สำคัญยิ่งอีกภารกิจหนึ่ง ที่ผมนั้นได้รับมอบหมาย จากท่านประธานอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ก็คือการ คัดเลือก อิหมัมกอเตบบิลาน และคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดยันนะตุลฟิรดาอุสบ้านป่าครองชีพ ในวันนี้ ขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ทรงทำให้มัสยิดป่าครองชีพ ได้มีทะเบียน ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับให้เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ให้มากๆชุมชนแห่งนี้ มีสถานที่ที่เราจะใช้ทำอิบาดะห์ นะครับใช้ในการรวมตัวกันในการสอนในการเรียน ในการทำภารกิจในเรื่องของศาสนา หลังจากคุตบะห์วันศุกร์แล้วก็ให้พี่น้อง ทุกคนทุกท่านนะครับให้ความร่วมมือ นะครับสละเวลาอันมีค่าของท่านสักเล็กน้อยไม่มากนะครับ เพราะสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่เรา ไม่ต้องมีการแข่งขัน นะครับ มีแค่การนำเสนอและมีการรับรอง ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนอัลมุบารอก เดือนที่มีความประเสริฐ ทะเบียนมัสยิดของเราก็ได้ในเดือนที่มีความประเสริฐ อิหมัมกอเตบิลานของเราคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิด ก็ถูกคัดเลือก ในเดือนที่ประเสริฐเช่นกัน ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดียิ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้คน มุเกมปาของชีพได้รับ พี่น้องที่รักครับ ผมจะนำเรื่องราวของคุตบะห์แค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะวันนี้ พอเรามีภารกิจที่จะต้อง ทำต่อนะครับหลังจากละหมาดวันศุกร์ อายะห์อัลกุรอานที่ผมได้นำเสนอเมื่อตอนต้นของคุตบะห์ที่ผ่านมาว่า วัสซออีมีนะวัสซออีมาติ อะอัดดัลลอฮุละฮุมมัฆฟิเราะตัน มัฆฟิเราะตันวะอัจรันอาซีมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสเอาไว้ว่า บรรดาผู้ที่ถือศีลอดผู้ชาย อัลลอฮ์พูดถึงบรรดาผู้ที่ถือศีลอดที่เป็นชาย นะครับและได้กล่าวถึงบรรดาผู้ถือศีลอดที่เป็นผู้หญิง สำหรับพวกเขาเหล่านั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้การตอบแทน พี่น้องครับ นี่คือคำยืนยันจากอัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าของเรานะครับ เราจะได้รับการตอบแทน การตอบแทนในที่นี้คืออะไรพี่น้องครับได้รับการมักฟิเราะห์ ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ นี่คือการถือศีลอด และได้รับผลบุญ อันยิ่งใหญ่ พี่น้องที่รักครับ เราจะได้รับ ผลบุญอันยิ่งใหญ่ เราจะได้รับ การมักฟิเราะห์ จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ศีลอดของเรา เป็นอย่างไร พี่น้องครับ เราจะถือศีลอดอย่างไร บรรดาผู้ศรัทธาชายบรรดาผู้ศรัทธาหญิงบรรดาผู้ถือศีลอดชาย บรรดาผู้ที่ถือศีลอดหญิง เราจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ได้นั้น เราจะต้องถือศีลอด ตามมาตรฐานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านได้สอนเราไว้นบีได้บอกว่า อิซาซุมตะฟัลยะซุมซะมะอุกะ วะบะซอรุกะ วะลิซานุกะ มินัลกะซิบินบีบอกว่า เมื่อท่านนั้นได้ถือศีลอด ผู้ของท่านก็ต้องถือด้วย ไม่ใช่ถือเฉพาะไม่กินไม่ดื่ม ไม่รวมรับนอนระหว่างสามีภรรยา ไม่ทำในสิ่งที่ให้บาตายบวช มันไม่ใช่มีเพียงเท่านั้น จะได้รับการมักฟิเราะห์ จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ จะได้ผลบุญอันยิ่งใหญ่ ที่อัลลอฮ์ได้สัญญาเอาไว้ เมื่อท่านบวชพี่น้องครับ ผู้ของท่านต้องบวชด้วย ผู้ของเราต้องบวช ไม่ถึงอะไรพี่น้องครับ ไม่ถึงว่าหูของเรานั้น จะต้องสดับรับฟังในสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่มันก่อเกิดประโยชน์ อะไรล่ะคือสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์ ฟังการบรรยายธรรม ใน YouTube ก็แล้วแต่ เพื่อเพิ่มเติมความรู้ของเรา ฟังหะดีษนบี อยู่ในมัจลิส การเรียนการสอนศาสนา หรือเปิดพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานฟัง ฟังคำพูดที่ดีๆหลีกเลี่ยงจากคำพูดที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นการนินทาเราอย่าฟัง เพราะการฟังการนินทาคนอื่นมันไม่ก่อเกิดประโยชน์ เห็นไหมครับพี่น้อง การถือศีลอด ไม่ใช่ว่าเราจะได้เท้ากันทั้งหมด มันขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราในขณะที่เราถือศีลอด พี่น้องที่รัก หูของเราต้องบวช ลิ้นของเรา พี่น้องครับ ตาของเรา ก็ต้องบวช เห็นไหมพี่น้องตาต้องบวชนบีได้บอกไว้ในหะดีษอื่นนะครับ โอนุ่มโอคนนุ่มทั้งหลาย ใครก็ตามในหมู่พวกเจ้าที่สามารถที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้ เขาจงแต่งงานเถิด และใครไม่สามารถก็ให้เขาถือศีลอด เพราะการถือศีลอดนั้นมันจะปกป้องเขา ไม่ให้ละเมิดทางเพศได้ หรือสามารถที่จะลดสายตาของเขานั้น ให้ต่ำลงได้ พี่น้องที่รัก ตาเราจะขอบคุณอัลลอฮ์อย่างไร ในการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างตาของเราซึ่งเป็นอวัยวะที่สำคัญ กี่เส้นกี่ลานเราก็จะรักษา เพราะว่าถ้าตาไม่เห็นพี่น้องไปไหนก็ลำบาก ขับรถก็ไม่ได้ กลางคืนก็เลยไม่เห็น อ่านหนังสือก็เลยไม่เห็น เห็นไหมพี่น้องนี่คุณค่าของตา ดังนั้นการที่เราจะขอบคุณตานั้น ขอบคุณอย่างไรพี่น้องที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ตาของเรานั้นชัดแจ๋วสว่างไสว เห็นสิ่งที่ดีเห็นสิ่งที่ชั่วเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสรรสร้างโลกใบนี้นะ ตาเราได้เห็นฟากฟ้า ตาเราได้เห็นทะเล พี่น้องครับตาเราได้เห็นผืนแผ่นดินของอัลลอฮ์ แผ่นดินเราว่ากว้างแล้ว มันแค่เพียง1 ใน 3ของน้ำทะเล เห็นไหมพี่น้อง น้ำทะเลที่ว่าสามส่วนแล้ว ก็ยังไม่เท่าความยิ่งใหญ่ของฟากฟ้า ที่คลุมพื้นดินทั้งโลก นั่นคือตาที่ชายมองสรรพสิ่งทั้งหมด มองถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ในการสรรสร้างของอัลลอฮ์ พี่น้อง ไม่มีสักเสี้ยวเดียวที่คำฟ้า เห็นไหมครับ นั่นคืออัลลอฮ์มีความสามารถ แสดงว่าเราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้ตาเรานั้น เราใช้ตามองในสิ่งที่เกิดประโยชน์ ชายตาเดินเล่ทางมามัสยิด มัสยิดซอยใน แต่ถ้าหากว่าหัวใจมืดแล้วพี่น้องตาก็มืดด้วย ปลายมัสยิดใหญ่แล้วยังขับผ่อนเห็นไหมครับ อย่าให้ถึงขนาดนั้นพี่น้อง นี่คือการใช้ตาตาต้องบวชด้วยพี่น้อง หูต้องบวชด้วยตาต้องบวชด้วยอย่าไปแล่สิ่งที่ไร้สาระ ทบทวนพี่น้องครับ เรื่องบวชทำอย่างไรให้บวชของเรานั้นเราอดแล้วทีนึงแล้วทำอย่างไรให้เราได้รับผลลัพธ์ที่ดี เราจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีอย่างไรพี่น้องต้องเรียนต้องถาม อิหมัมมีแล้วเป็นทางอิหมัมเป็นทางครู พี่น้องครับเป็นทางกรรมการจังหวัด พร้อมในคนคนเดียว ที่อัลลอฮฺตะอาลาส่งมาให้ดูแลหมู่เก็บแห่งนี้ เราขอบคุณอัลลอฮ์พี่น้องครับ ชายตา ในทางที่ดีในการบวช ปากของเราก็เช่นเดียวกัน ให้มันเปียกชุ่มด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ให้ลิ้นของเราเปียกชุ่มอยู่ด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮ์ อะไรล่ะพี่น้องบรรดาอัสการบรรดาซิกรุลลอฮ์ ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร วายมากๆอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน โดยเฉพาะเดือนนี้นั้นเป็นเดือนแห่งการประทานพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน เราจะต้องให้เกียรติ อัลกุรอาน แม้แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนั้น ญิบรีลยังลงมาทบทวนพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ นี่คือการใช้ตาคือการใช้ปากคือการใช้หู ให้มันบวชไปพร้อมๆกับ ร่างกายของเราทั้งหมด และเราจะไปสู่คำว่ามักฟิเราะห์ ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ ได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่ ไม่ไกลจากเราแล้วถ้าเราได้รับการเรียนรู้ที่ถูกต้อง พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้สอนว่า ลิกุลลิชัยอินซะกาตุนนบีว่าทุกๆสิ่งนั้นคือซะกาต นะครับสำหรับทุกๆสิ่งนั้นคือซะกาต วะซะกาตุลยะซะดีอัศซอมุ ร่างกายของเรา ก็ต้องออกซะกาต และซะกาตของร่างกายก็คือการถือศีลอด พี่น้องครับ นี่คือการถือศีลอดที่มันมีคุณค่า เราจะได้เห็นอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ในเดือนรอมฎอน เป็นเดือนที่มีความบารอกาตเป็นเดือนที่มีความจำเริญจริงๆพี่น้องครับ เรามีความรักมีความเห็นดูมีความเมตตาต่อกัน ยิบยืนต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่ม ไม่ใช่เฉพาะมุสลิมพี่น้อง ตอนท่านไปแลกขวดน้ำของเรา เรวัดหยัดได้ เห็นไหมพี่น้อง บรรดาคนต่างศาสนิก ด้วยความบารอกาตของเดือนรอมฎอนนั้น อัลลอฮฺตะอาลาทำให้จิตใจของพวกเขานั้น เห็นดูสงสารพวกเรา เห็นไหมพี่น้องครับ เราจะได้เห็นแล้ว ดังนั้นวันนี้การถือศีลอดของเราก็คือการออกซะกาต ออกซะกาตของร่างกาย และการถือศีลอดนั้นพี่น้องครับไม่มีสิ่งที่จะมาทำให้เราโอ้อวดได้ ซึ่งแตกต่างจากอิบาดะห์อื่น พี่น้องครับ จริงไหมท่านว่าการซอดาเกาะห์การบริจาค บางทีให้เขาแล้วนั้น เขียนตัวใหญ่ๆสักนิดแก่ไป เห็นไหมครับไอ้เขียนตัวใหญ่สักนิด หรือว่าบางที่มือบริจาคแต่บางทีหัวใจมันอาจจะเกิดความโอ้อวดได้ เพราะมีคนมายกย่องชมเชยอะไรเตือนใส่ใจพูดแรงอันนี้ เห็นไหมครับ นั่นการบริจาค การซอดาเกาะห์ อาจจะมีสิ่งที่ทำให้เกิดการโอ้อวดขึ้นมาได้ พี่น้องครับเห็นไหม การละหมาดก็เหมือนกัน ละหมาดอยู่คนเดียวบางทีทำแลไม่ทันเลยพี่น้องครับยืน รุกัว ยะติดานสุญูด ไม่มีตอมะนีนะเลย ไม่มีการพักสงบหยุดนิ่งเลย ไปด้วยความรวดเร็วพี่น้องเหมือนจรวด แต่พอมีผู้คนมาหนังแค่มากมายทำชาให้มันสวย เห็นไหมครับ อาจจะเกิดความโอ้อวดได้ในเรื่องของการละหมาด เช่นเดียวกันการไปทำฮัจญ์บางคนโมบนเครื่องบินในฮัจญ์เรามา7 หนเลยครับฮัจญ์ บอกให้เขารู้ มันน่าบอกว่ามันอย่างต่างมาแต่มันบอกว่ามันมาฮัจญ์7 หนเลยต้นกินแหล่7 หนเท่าไร คนช่องเช่นก็ลานกว่าบ้านเลยคนเดียวมันมาทำฮัจญ์ เห็นไหมพี่น้องครับ แต่ลืมคิดไปว่าการทำฮัจญ์วาญิบครั้งเดียวในชีวิต ครั้งเดียวครับพี่น้อง แต่เขาพูดให้เรารู้ว่าเขามาทำฮัจญ์ถึง7 ครั้งแล้ว นั่นผมไปมักกะครั้งแรก นะครับพอเล่งให้ฟังในเครื่องบิน เราก็ไม่เล่งพี่น้องเราเล่งในเรื่องเรามาครั้งแรกเขามา7 หนแล้วให้เขาพูดตา นี่อาจจะมีความโอ้อวดได้ แต่พี่น้องรู้ไหมครับพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราว่าไลซาฟิศซอมีริยาอุน จะไม่มีเลยในการถือศีลอด การโอ้อวดไม่มี ตะกี้อวดใคร ตอนบวชไม่บวชผมยังไม่รู้เลย บางทีคนไม่บวชมาแก้บวชเราก็หารู้ไหม จริงไหมพี่น้อง การถือศีลอดมันอยู่ข้างใน เราจะโอ้อวดใครว่าเราบวชล่ะ เห็นไหมพี่น้องครับ นี่คืออิบาดะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีลิมิต ที่จะให้ผลบุญกับเรา ศีลอดเป็นของข้านี่ ข้าจะให้เท่าไรนั้นเรื่องของข้านี่ แต่ใครจะได้มากเท่าไรนั้น ขึ้นอยู่กับคุณภาพของการถือศีลอดของแต่ละท่าน เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากให้กับพี่น้องชาวบ้านบาคองชีพนะครับในเดือนรอมฎอนนบีว่าเป็นเดือนแห่งความอดทนนบีเรียกเดือนรอมฎอนว่า ชารุซอบ นะครับเดือนแห่งความอดทน ให้เรามีความอดทนให้มากพี่น้องครับอดทนในการถือศีลอดเราก็ต้องอดทน อดทนในการรักษาสมัยยังหาเวลาเราก็ต้องอดทน อดทนในการที่เราจะ ต้องไปทำงานทั้งที่เราบวชเราก็ต้องอดทนพี่น้อง อดทนละหมาด ตะรอเวียะห์ในยามค่ำคืนเราก็ต้องมีความอดทน นั่นคือการอดทนในการแสวงหาความดี เช่นเดียวกันพี่น้องครับเราจะต้องอดทนต่อการยั่วยุ ถึงแม้ว่าชัยฏอนจะถูกหลามแล้วก็ตามที่ แต่หากว่านับสู้ของเรา ยังมีอยู่ ถึงแม้มันจะถูกเผาพลาญ ไปกับการถือศีลอดมันก็ยังมีร่องรอยอยู่ ต้องอดทนพี่น้องครับ ที่จะไม่นำพาตัวเองไปสู่การประพฤติปฏิบัติความชั่วในเดือนรอมฎอน อย่าหาทำให้ทำแต่เรื่องดี ถึงแม้ว่าเราจะอยู่บนการสวามิภักดิ์ต่ออัลลอฮ์อยู่บนการซีโรรับต่ออัลลอฮ์อยู่บนการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แน่นอนบททดสอบ ก็มาอย่างเราเช่นเดียวกันในเดือนรอมฎอน เราก็ต้องอดทนจากมุซีบะห์ จากบาลาที่เกิดขึ้นอย่าทำให้มุซีบะห์อย่าทำให้บททดสอบทำให้เราละทิ้งอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่ ก็คือการถือศีลอด ให้รักษามันให้ได้พี่น้องครับ พี่น้องรู้ไหมว่าผู้หนึ่งผู้ใดใครก็ตาม ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวายชีวิตเขาอยู่ถึงเดือนรอมฎอน นั่นนับว่าอัลลอฮฺเมตตาเราขนาดนั้น ท่านอิหม่ามนาวาวีนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์ อิหม่ามนาวาวีว่าสมควรอย่างยิ่ง ในค่ำคืนแรกของเดือนรอมฎอนถ้าอัลลอฮฺตะอาลาวายชีวิตให้เราอยู่ในวันนั้น สมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องสุญูดชูโกร สุญูดขอบคุณต่ออัลลอฮฺตะอาลาที่ให้เราอยู่ในเดือนที่มีค่าที่มีราคา นะครับที่เราจะได้เก็บเกี่ยว ผลบุญคุณค่าทำอิบาดะห์ตลอดทั้งเดือนของเดือนรอมฎอน พี่น้องครับนี่เป็นข้อคิดให้กับพี่น้องมุเกมชาวบ้านป่าคลองชีพนะครับในวันนี้ คิดว่า กุตบะห์ น่าจะถึงเวลาพอสมควรเลยแป๊บเดียวบอกพี่น้องว่าแป๊บเดียวแค่25นาทีเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์นะในโอกาสต่อไปนะครับหวังว่าเราคงจะได้พบกันนะครับในเรื่องราวประเด็นอื่นๆนะครับในเดือนอื่นๆนะถ้าหากว่าอิหมัมก็เชิญมาก็มาแล้ว นะครับแต่ตอนนี้ให้อิหมัมทำหน้าที่นะครับอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องให้มากที่สุดนะครับหลังจาก ละหมาดวันศุกร์แล้วขอความร่วมมือพี่น้องนะครับ นะช่วยในเรื่องของคัดเลือกอิหมัมกอเตบิลาลและคณะกรรมการมัสยิดด้วยอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับให้เราทำภารกิจของญันนะตุลฟิรดาส์ให้สมบูรณ์แบบนะครับให้มีผู้นำทั้ง3ตำแหน่งอิหมัมกอเตบิลาลให้มีกรรมการเพื่อจะได้ช่วยบริหารมัสยิดของอัลลอฮฺตะอาลาให้มีความเจริญข้างหน้าก้าวหน้าต่อไปนะครับกุตบะห์วันนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้อามีนยาร็อบบัลอาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวัลอัศรอินนัลอินซานะลาฟีคุสรอิลลัลลซีนาอามานูวะอามิลุศศอลิฮาตวะตะวาซอบิลฮักวะตะวาซอบิศศอบรบารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม